สวัสดีครับผม เปิดกล่องลุ้นการ์ดวันนี้นะครับ ก็คือกล่อง Merlin Premier Gold หนึ่งเก้าเก้าหก หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ก่อนที่จะไปเปิดนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ซื้อการ์ดได้ที่เพจ Facebook Ing's Cards แล้วก็ร้าน Shopee นะครับ รายละเอียดด้านล่างคลิปนะครับ มีลิงก์แปะอยู่ อ่า เดี๋ยวมาดูที่ตัวกล่องกันเลยครับ ตอนนี้นะครับ กล่องนี้เป็นกล่องที่ <laughs> มาแรงมากนะ เอ่อ จากที่เคยเป็นของที่ว่ามันก็ค่อนข้างหายากนะ แต่ว่าร้าน Star Soccer เนี่ยเขาเอามาขายที่งานหนังสือนะ แล้วแบบมัน มัน มันเยอะมากอ่ะ อ่า วันแรกๆในกล่องนี้ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า นะ อ่า ผ่านไปสองวันก็ราคาขึ้นนะ เป็น หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครที่ไปเหมาวันได้วันแรกๆนะ โอ้โห กำไรเห็นนะ <laughs> โอเค อ่า กล่องนี้หวังอะไรที่เขาหากันก็คือ เดวิด เบคแฮมนะ อ่า มันก็จะเป็น base card Beckham ธรรมดานี่แหละ ใบยังไม่เกรดเนาะก็หลักร้อยนะ แต่ถ้าไปเกรดแล้วมันได้เก้าเนี่ย พี เอส เอ เก้า ขึ้นไปเนี่ย หลักหมื่นนะ ถ้า พี เอส เอ สิบ เนี่ยก็คือโอ้โห ต้องมี สองสาม หมื่นนะ ราคาตอนนี้นะ แต่ว่าหลังจากนี้อาจจะมีเยอะขึ้นนะ อ่า แต่ผมว่ามันก็ได้ยากเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นการ์ดเก่าอะแล้วมันเกรดได้สิบอะมันค่อนข้างยากนะ มันก็จะราคานี้แหละ มัน มันได้ยากเหมือนกันนะเกรดสิบเนี่ย ขนาดการ์ดใหม่ๆอ่ะ เทคโนโลยีผลิตการ์ดใหม่ๆอ่ะ เกรดสิบยังยากเลยนะ มันก็จะสมราคามันนะ อ่า นี่เป็นแค่ base card Beckham นะ ย้ำมันเป็น base card นะ อ่ะ เดี๋ยวแกะเลยนะ เดี๋ยวดู ดูกล่องก่อน เออ กล่องหนึ่งกล่องมี สามสิบหก แพ็คเนาะ กล่องยังค่อนข้างดีเลยนะ นี่ แบบว่ายังแบบดูดีอ่ะ ยังไม่แบบ ยังไม่เยินตามอายุนะ กล่องแบบเก่ามาก ยี่สิบกว่าปีอ่ะ แต่ว่ามัน มันไม่มีซีลเนาะ เปิดมามันก็จะ มันครบไหมเนี่ย ผมอาจจะต้องนับดูนะ <laughs> เออ กลัวมันหายไปนะ เดี๋ยว นี่ ครบนะ สามสิบหก แพ็ค หนึ่งแพ็คมีกี่ใบไม่รู้เนี่ย อ่ะ เดี๋ยว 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 เนี่ย เอาไว้ วางไว้นี่ เดี๋ยวแกะเลย เดี๋ยวดูซองก่อน อะไรเนี่ย ข้างหลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก การ์ด to collect มีการ์ด หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ใบให้สะสมนะ แต่ว่าที่เป็น base card มันจะมี หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ใบนะ ที่ ที่เพิ่มขึ้นมามัน มันก็คือ insert นั่นแหละนะ ไป เปิดเลย โอ้ ยังยังหา เออ แกะ แกะง่าย โอ้โห นี่อะไร ติดติดกันหน่อยนะ หนึ่ง นี่ โอ้โห ยัง ผมว่าสวยนะ Premier Gold Merlin จอห์น ฮาร์ตสัน อาร์เซนอล แม็กอลิสเตอร์ <laughs> โอ้ พอล บลัคเวล เดนิส เบิร์กแคมป์ อ่า โอเค เดี๋ยวนับการ์ดก่อน มีการ์ด แปด ใบนะ ต่อแพ็ค โอ้ การ์ดเยอะเหมือนกันนะ ต้องรีบเปิดละ merlin เนี่ย น่าจะเป็นชื่อแบรนด์นะ เออ ก็ต่อด้วยพรีเมียร์เนาะ แต่ว่าตอนนี้มัน มันไม่มีแล้วมั้ง merlin อาจจะโดนท็อปซื้อไปก็ได้ เพราะมันมี product ที่ชื่อท็อป ท็อปส์ merlin นะ นี่ มาดูว่าเราต้องตามหา Beckham อย่างเดียว ไป การ์ดก็จะติดๆหน่อยนะ แต่ก็โอเคนะ ผมว่าการ์ดเก่าขนาดเนี้ย เนี่ยติดออกมามันก็ไม่ได้แบบไม่ได้ damage อะไรนะ เฮ้ย สวยอะยังดูสวยอยู่เลยอะเย็นไร อ่า ข้างหลังมันก็จะมี number นะ อันนี้มันจะเป็นไหม base card ศูนย์เจ็ดสองทับหนึ่งหกหนึ่งครับ อ่า จอห์นบาร์นส์ นี่ตำนานลิเวอร์พูลนะ โอ้โห วิงเกอร์ ตอนปี เก้าหกเก้าเจ็ด เนี่ย ผมก็ยังเด็กอยู่นะ แต่ว่าผมก็พอจะรู้ ยังพอจะรู้ว่านักเตะคือใครที่ดังนะ อย่าง คันโตน่าเงี้ย ผมก็รู้จักคันโตน่าในช่วงช่วงนี้แหละนะ แล้วก็ฤดูกาลนี้นะเป็นปีสุดท้ายของคันโตน่านะ ก่อนที่เขาจะแขวนสตั๊ด เพราะว่าแมนยูได้แชมป์ลีกปีนั้นนะ แล้วก็คันโตน่าก็เลิกเล่นไป แล้วแมนยูก็แบบว่าเสียศูนย์มาสองปีอ่ะ <laughs> กว่าจะกลับมาได้แชมป์อีกนะ เพราะว่าขาดกัปตันไปนะ แล้ว beckham ก็ได้ขึ้นมาใส่เบอร์เจ็ดไง เออ น่าจะเป็นฤดูกาล เก้าเจ็ดเก้าแปดเหรอ beckham ใส่เบอร์เจ็ดยัง ฤดูกาลต่อมา ช่วงนี้เปิดการ์ดเก่านะนะ เออ มัน โอ้ย เอ้า ร่วงเยอะจัง แกรี่เนวิล หาแมนยูนะผม เอ้ย อันนี้ผมได้นี้ด้วย อ่า เรียก เรียก insert แล้วกันนะ นี่เป็นถ้วย trophy นะ เอฟ เอ ครับ เอ้า มันไม่ใช่ insert เนี่ย มันเป็นอะไรเนี่ย มันเขียนว่า หนึ่งหกหนึ่งทับหนึ่งหกหนึ่งเลย มันเป็น base card นะ ใน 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 หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ใบนะ โอเค ไป คลิปนานนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวจะเปิดไวๆแล้วนะ เปิดไวแล้ว มา เราไม่ต้องดู เดี๋ยวผมไปชื่นชมเองนะ เออ ผมเปิดแล้วรู้ รู้สึกชอบเหมือนกัน อ่า จะพยายามหาใบที่เป็น beckham นะ ให้ทุกคนดูนะ ปีเตอร์ชไมเคิลนี่ จูนิโย ไป การ์ดเยอะ การ์ดเยอะ เท็ดดี้เชอริงแฮม ยังอยู่สเปอร์ตอนนั้น เอ้ย นี่อะไรอะ ต้องเก็บไว้เหมือนกันนะเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยผมก็เก็บไว้นะ เดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลทีหลังนะ อะไรไม่รู้ beckham ก็ออกยากเหมือนกันเนี่ย ใครว่ามันง่ายเนี่ย มันน่าจะได้ insert หนึ่งใบต่อกล่องนะ ตอนนี้ยังไม่เจอ insert นะ จะเป็น base ล้วนเลย นี่รอยคีน ปีต่อมาก็ได้เป็นกัปตันนะ แทนคันโตนา แล้วก็ปี เก้าเจ็ด เก้าแปด beckham ก็ไปเล่นฟองเก้าแปดเนาะก็โดนใบแดงไง เออ ยิ่งดูสารคดี Netflix นะ ยิ่งอินนะ โอ้ต้องมาตามหา beckham กันแล้วเนี่ย ไม่มี ยากยากเป็นปีเตอร์ชไมเคิลอีกแล้วซ้ำอันนี้เป็น insert แล้วเนี่ย มันเป็นรหัส E เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นสโมสร โคเวนทรีอ่าอุ้ย มันไม่ได้ธรรมดานะ มันจะปั๊มนูนขึ้นมาด้วยนะ เนี่ย มันจะนูนๆ จับดูสวย โอ้ทำดีอ่ะ ขนาดการ์ดเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะ รอนนี่ จอห์นเซ่นนะ แมแมนยู มาต่อ ผมมี อ่า อันนี้ก็ เลสเตอร์ซิตี้ ตาสโมสร โอ้โห สวยนะ โอ้ ทำไมขึ้นออกซ้ำเยอะจังอะคือผมมีกล่องปี เก้าแปด อีกกล่องนะ ก็เดี๋ยวค่อยมาเปิด เปิดสองปีเลย <laughs> ได้มาแค่ฝากเขาซื้อมานะ ได้มาอย่างละกล่องเอามาเปิดทำคลิปดูนะ beckham อยู่ไหนเนี่ยโอ้ยมันจะ โอ้ย เอริคันโตนา เนี่ยผมจะได้เบส แมนยูครบแล้วขาด beckham นะ เดี๋ยวโซชายังไม่ได้ เดี๋ยวโซชาปึ๊บ ต้องได้สิ ไม่สวยขนาดนั้นหรอก เนี่ยซ้ำอะ จอห์นบาร์นส์โหมาไหม มาไหม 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 ไม่มีโอ้ไม่ใช่ แกรี่ เนวิลโห ยังไงครับเนี่ย อ่า ตาสโมสรมา เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ โห เท่มาก เท่จริง เท่จริง รอยคีน แกรี่ เขาอาจจะตั้งใจทำให้ beckham มันออกยากแน่เลย ถ้าชูมือหลังจากยิงลูกครึ่งสนาม โอ้โห โค้งที่ยังได้ซ้ำ นี่ล็อบบี้ฟาวเลอร์ จูนินโย ผมรู้สึกว่าใบ การซ้ำเยอะนะเนี่ย อย่าบอกนะ ว่าไม่ได้ เศร้าเลยนะเนี่ย ให้ไปซื้ออีกกล่องนี่คงไม่ซื้อแล้ว <laughs> นี่ จอร์ดี้คลับ อันนี้ไม่ซ้ำ ตอนนี้ถ้าไม่ได้ซื้อจากงานแล้ว มีกล่องละพันมีให้เห็นแล้วนะ <laughs> ไม่ ไปต่อรัวรัวสามสิบหกแพ็คอ่ะ คลิปยาว คลิปยาว ผมพยายามจะ ทำให้มันไหวนะ ได้แค่นี้ละ ทนหน่อยนะ ข้าม โห การ์ดยังแบบ การ์ดยังดูดีมากนะ ดูดิ มันดีกว่าการ์ดสมัยนี้อีกนะ เฮ้ย อันนี้มันสีทองมันหายไปนะ เออ นี่ มันก็จะมีใบหายากอยู่นะ อ่า เดี๋ยว คงไม่ได้หรอก โอ้โห คนเขาเปิดยังไงให้ได้ Beckham เนี่ย ทำไมผมไม่ได้ คาโนะ เจมี่ เรดแนป เฮ้ย เฮ้ย ใบทองใบนี้ ทองใบนี้ ไซแอนกิกส์ ใครอ่ะ เฮ้ย ใบอะไรอ่ะ พรีเมียร์โก เอ็ม ศูนย์ สาม เนี่ยนะ โอ้โห อ๋อ อันนี้แหละ อันนี้แหละที่มันหายาก พาโบสกี้ โอ้โห ดูการ์ดสมัยก่อนดูเขาทำสิ ยี่สิบ มันสวยมาก โอ้โห ถ้าผมทันกล่องละสามร้อยเก้าสิบเก้านะ ผมอาจผมก็อยากซื้อสองกล่องนะ แต่มันไม่ทันแล้วนะ ราคามัน ขึ้นไปแล้วนะ อันนี้เนี่ย อันนี้อาจจะได้หนึ่ง หนึ่งใบต่อกล่อง ผมได้แมนยู แต่ว่าเป็น พาโบสกี้ ผม ผมไม่รู้จักละ อืม น่าจะเป็นคันโตน่าก็จะดีมาก โอ้โห เราซวยแล้ว Beckham ไม่มา อันนี้เป็น โทฟี่ เอฟ เอ ครับ เชลเลอร์ ติดติด แม่ ไม่ใช่ โอ้โห โรดี้คราฟ โอ้ตัวมันอยู่ออกเพียบ ยกเว้น beckham โอ้ เฮ้ย มาอีกแล้ว อลันเชียเรอร์ เฮ้ย ได้สองใบอะ โอ้โห มันเหลือเชื่อเลยการ์ดยี่สิบปียัง ผมว่าคนที่ได้ beckham ไปอะ ส่งเช็คดีส่งเกรดก็มีสิทธิ์ที่จะได้เก้าได้สิบนะ เพราะการ์ดมัน มันยัง มันยังดีอยู่เลยอะ ดูดิ หืม เฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย เป็นไปได้ไงเนี่ย เฮ้ย โอ้ยังเศร้าอ่ะ สามซองสุดท้ายแล้วอ่ะ โอ้โห ยังเศร้าอ่ะ โอ้โห จริงอ่ะ อ๋อ ทูสองก็ได้ซ้ำๆนะ เชฟฟิลด์ ใบนี้หรือเปล่า ใบนี้หรือเปล่า โอ้โห จอห์นเซน แบ็คเบิร์น เอ้ยโอ้โห ดู ดูดิ ปั๊มนูนสวย ไม่เป็นตาแมนยูมั้งนะ จบแล้วผมจบแล้ว ผมไม่ได้ beckham ละ เฮ้ย ออกยากเหมือนกันเนี่ย โอ้โห โอเค ไม่มีอะไรต้อง recap เลยอะ เพราะผมไม่ได้ beckham เฮ้ย ออกยากอะโห เศร้านะ เศร้าเลยอะ แล้วดูการ์ดแมนยูเนี่ย แมนยูเพียบเลยอะ ไม่มี beckham สักใบ โอ้โห อะไรเนี่ย เอ้ย ให้ไปซื้ออีกกล่องมาเปิดก็ไม่ไหวแล้ว มันเจ็ดร้อยอ่ะ โอ้โห ถ้าซื้อทันวันแรกนี่แบบจะดีมาก ช่วงนี้จะเปิดแต่กล่องเก่านะ ผมมีกล่องเก้าแปดอยู่ แต่ผมก็จะเปิดอีกนะ recap นี่แล้วกัน เพราะว่ามันสวย สวยมาก เห็นเขาถ่ายรูปดูในเพจ แล้วไม่คิดว่ามันจะสวยอย่างเงี้ย มัน มันสวยจริง ไอ้การ์ดจริงมันสวยเลยอ่ะ โอ้โห ไม่รู้จะพูดไง ดูดิ โอเคครับ ก่อนจะไปก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ซื้อการ์ดได้ที่เพจ Facebook Ing's Cards แล้วก็ร้าน Shopee นะครับ รายละเอียดด้านล่างคลิปนะครับ มีลิงก์แปะอยู่ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม